Yeah, let's go.
สวัสดีครับ พบกับน้องเต่ามิตซูนะครับ วันนี้ผมจะมาท่านผู้ชมมาดูรถกับ มิตซูบิชิ Pajero Sport รุ่นที่ขายดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น GT Plus รุ่นนี้นะครับ อยู่หน้าผมแล้วนะครับ กับราคารถค่าตัวอยู่ที่ 1,353,000 บาทนะครับ หากลูกค้าสนใจสีขาวนะครับ รุ่นนี้เพิ่มเงิน 15,000 บาทนะครับผม โอเคครับผมมาดูอะไรบ้างกับรุ่นที่ขายดีนะครับ ด้านหน้านะครับ โลโก้ใหญ่มิตซูเลยนะครับผม พร้อมกับออกแบบ Advanced Dynamic Shield Design Concept นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของกล้องมองภาพรอบคันนะครับผมอยู่ด้านหน้าเลย แล้วก็ส่วนไฟนะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ by LED พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องขณะเลี้ยวนะครับ เมื่อเปิดไฟเลี้ยวจะส่องสว่างให้กว้างยิ่งขึ้นและชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น LED เช่นกันนะครับ2ไฟขณะเลี้ยวกับไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ มาพร้อมกับที่ฉีดล้างไฟหน้านะครับ เมื่อขับนะครับ มีแมลงติดนะครับ สามารถฉีดล้างไฟหน้าได้นะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับล้อแม็กจะเป็น two-tone สีเงินตัดด้วยเงินนะครับ สีเงินตัดดำขอโทษครับผม จะเป็นขอบ 18 นะครับ ขนาดยาง 265 60 R18 นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับผมนะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับ ก็มีกล้องมองภาพรอบคันจะอยู่ด้านนี้ครับผม นี่ฮะจะอยู่ข้างใต้นะครับผม กล้องมองภาพรอบคันนะครับ มาดูท้ายรถกันครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ไฟเบรกนะครับผมออกแบบได้อย่างชัดเจนนะครับ และไฟเบรกนะครับผมดีไซน์สวยงามให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ ที่สำคัญรุ่นนี้สามารถเตะเปิดได้นะครับ และอีกอย่างสำคัญ safety ได้ด้วยครับผมนะครับ และป้องกันการหนีบด้วยนะครับ ได้2แบบเลย อันนี้ผมเอามือวางนะครับป้องกันการหนีบนะครับ โอเค มาดูภายในกันครับผม ในส่วนของจอกลางด้านหลังนะครับ จากจอกลางนะครับ สามารถเชื่อมต่อ สมาร์ทโฟนนะครับผม พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วจากสมาร์ทโฟนจะฉายขึ้นสู่จอกลางนะครับ โดยมีสาย HDMI Wi-Fi dongle นะครับ และดูหนังเพลิดเพลินได้ตลอดเส้นทางครับผม โอเค ในส่วนของจอด้านหน้านะครับจอด้านหน้าจะเป็นขนาด 8 นิ้วนะครับ รองรับในส่วนของ นะครับ FM AM นะครับ เชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay ได้นะครับ Bluetooth นะครับ สาย HDMI นะครับ AUX นะครับผมได้เช่นกันนะครับ ช่องเสียบจะอยู่ด้านล่างนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับผมจะเป็นในส่วนของ Wireless Charger นะครับ ลูกค้าสามารถวางมือถือนะครับ ตัวนี้จะทำงานและชาร์จให้โดยอัตโนมัติครับผม นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ 8 speed Sport Mode พร้อมระบบ G Sensor นะครับ ในตัวนี้จะเป็นเกียร์อัจฉริยะทำงานด้วยระบบไฟฟ้าครับ แล้วก็ส่วนเบรกมือนะครับ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมใช้ง่ายครับผม เนี่ยฮะวิธีการดึงขึ้นนะครับ ระบบก็จะทำงาน ถ้าจะปลดนะครับเนี่ย เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดลงนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้มีระบบออโต้โฮระบบออโต้โฮนะครับจะใช้งานเมื่อต่อเมื่อเข้าตำแหน่งเกียร์ D นะครับ หากกรณีติดหนักๆนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถกดปุ่มตัวนี้ได้นะครับ เพื่อลดการเมื่อยล้าโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกตลอดเวลา เรือนไมล์นะครับ จะเป็นหน้าปัดเข็มวัดรอบนะครับผมจะแยกเป็น เข็มวัดรอบนะครับ กับบอกความเร็วนะครับผม โอเคครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ จะแยกเป็นซ้ายและขวานะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นในส่วนของมัลติมีเดียนะครับ สามารถเปลี่ยน ฟังเพลงนะครับ หรือ FM AM นะครับผมรับสายวางสายนะครับ ในส่วนของฝั่งขวา นะครับ จะเป็นในส่วนระบบ cruise control นะครับล็อกความเร็วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ หลังพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็น paddle shift สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ บวกและลบนะครับผม ปุ่มนี้นะครับจะเป็น ปุ่มกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ผมจะแยกเป็นมุมมองซ้ายกับมุมมองขวานะครับ มุมมองซ้ายนะครับ จะเป็นมุมมองภาพเสมือนภาพจริง ของตัวรถ Pajero Sport นะครับมุมมองแบบ Bird Eye View นะครับ ส่วนด้านมุมมองด้านขวานะครับ จะเป็น มุมกล้องด้านหน้าของตัวรถนะครับผม กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นมุมมองด้านข้างของตัวรถด้านซ้ายมือนะครับผม โดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นมุมมองกล้องมองภาพรอบคัน นะครับ แบบ Bird Eye View นะครับของรุ่น Pajero Sport นะครับ GT Plus นะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับ รุ่น Mitsubishi Pajero Sport รุ่น GT Plus รุ่นนี้ ถือว่าขายดีนะครับผม ก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับกับออปชันนะครับผม กับรุ่นนี้นะครับ ถือว่าจัดเต็มและครบถ้วนนะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม จะจัดโปรโมชั่นแจ่มๆเด็ดๆให้นะครับ และจัดเต็มนะครับ ติดต่อที่ 062-815-6839 เซลล์เต่ามิตซูยินดีให้บริการครับ ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนครับ เพราะว่าฟ้าฝนกำลังมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นไข้กัน โอเค ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ